จังหวัดนครสวรรค์ เมืองสี่แคว แห่มังกร มังกรบึงบอระเพ็ด ปลารสเด็ดปากน้ำโพ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่จังหวัดนครสวรรค์วันเดอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ เมืองที่หลากหลายด้านศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงาม ที่ทำสืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปี หนึ่งในประเพณีที่สำคัญโด่งดังไปทั่วโลก นั่นคือประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ เพื่อเป็นการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเจ้า ให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพ การเชิดมังกรในเทศกาลตรุษจีนนั้น มีความเชื่อว่า จะมาซึ่งความโชคดีให้กับผู้คนมากมาย มังกรถูกเชื่อว่า เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่ประกอบด้วย พลังอันยิ่งใหญ่ ความสง่างาม ความอุดมสมบูรณ์ สติปัญญา และความเป็นสิริมงคล ลักษณะของมังกรนั้น มีทั้งความน่ากลัว และมีขนาดใหญ่ แต่มังกรก็มีความเมตตา ดังนั้นจึงถูกนำไปเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ การเชิดมังกรที่ทำสืบทอดกันมายาวนานนั้น เพื่อแสดงถึงอำนาจและความสง่างามตามความเชื่อของคนจีน
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่า เราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้ พี่คงได้เป็นเขยเมืองสี่แคว
เสียงปรบมือการต้อนรับสองพระเอกยอดกตัญญูหัวหน้าผู้นำทีมงาน ว่าที่ร้อยตรีสุทธิศักดิ์ผลล้ำเอฟพักดีผลล้ำรักสาวนครสวรรค์
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยมองโชว์ที่ท่าตะโกงานวันสงกรานต์จากไปแค่พ้นยังคิดถึงคนนครสว รค์ สื่อกลางที่วังหลวงงานรวมกระแสทานประสานใจ
พี่คนอีสานถิ่นทานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง มนวันวันไว้ไว้หัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้นไปฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญ ชีวา
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะมามั่นแต่งกันกลางปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ห่างไกลเป็นแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอ ทางที ครับขอกราบสวัสดีพี่น้อง ผู้มีคุณกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกคนนะครับที่เสียสละเวลามาแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ในมื้อนี้นะครับผม
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันกลางปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ ห่างไกลเป็นแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอ ทางที
เสียงปรบมือการต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานพี่น้องครับ ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวของพี่น้องชาวปากน้ำโพ พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับเทศกาลตรุษจีนที่โด่งดังไปทั่วโลกขอเชิญพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องแฟนหมอลำเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ขอเสียงคนมักมวนแน่แล้ว นาตู้เด้อ เฮ้เฮ้ น หา
เฮ อา จะจากกันนาก็เมื่อเวลาเย็นๆเอาคุยและพาไอ้คุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นตามคันนา
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มหญ้า นั่นกบร้องกบกบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาพลบคำ
นกน้อยมีจอนกเขาที่กล้องก็มาตอนจะคำลมผู้ละพัดช่วยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำรำตะลุ นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลายตัวกู นั่นปูนับร้อยนั่นก็หอยคงฝั่งลำประดงสาวยังคงลอยคอ
เที่ยวเที่ยวร้องสาวห่วงสีทองมองสาว นั่นกันไทยเอ๊ะนั่นไทยยกยอเสียงปอไผ่สีซอ มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองไม่กี่รักเคยชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยามรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนรักควายในยามเย็น
เฮ อา จะจากกันนาก็เมื่อเวลาเย็น เอาคุยและพาไอ้คุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นอยู่ตามคันนา
พิเศษสำหรับคนที่ชอบสนุกทุกคนนะครับ
โอ้ มะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านไกลลิบตา คิดถึงละพี่จึงได้มา คิดถึงละพี่จึงได้มา มารับน้องยาเดินมาแต่ไกล
พวงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพรมาหาจำไว้หวังจะได้ บ้านน
หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียทั้งทีขอให้เป็นชาวนา
มะนาวฟังไว้จะสาวโอ้แม่แก้วสาริกา เรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ
คนบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียทั้งทีขอให้เป็นชาวนา
มะนาวฟังไว้จะสาวโอ้แม่แก้วสาริกา เรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ
เสียงปรบมือสักรอบด้วยพี่น้องครับ
ครับ
เกือบได้เป้านาง